สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเมนูอาหารว่างนะคะ มันฝรั่งทอดกลมนะคะ นี่ใช้แค่มันฝรั่งกับแป้งข้าวโพดเท่านั้นนะคะ ใช้มันวันนี้ใช้มันฝรั่งสองหัวนะคะ แล้วก็ ปอกเปลือกหั่นล้างนะคะ แล้วก็นำไปต้มประมาณ สิบสามถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็นำมาบดบดยียีแบบนี้นะคะ ให้ละเอียดนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ในครัวที่เรามีค่ะ ขั้นตอนนี้ก็แนะนำให้ทำตอนร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ระหว่างที่เราต้มมันฝรั่งนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ให้เขามีความเค็มที่ปลายลิ้นนะคะ จากนั้นก็ผสมคลุกให้เข้ากัน แล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนค่ะ เราจะใช้วิธีคล้ายๆการทำขนมไข่นกกระทานะคะ ปั้นไม่ยากเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ถ้ามีความเหลวเกินไปนะคะ เราสามารถใส่แป้งข้าวโพดเพิ่มได้นะคะ จนมีลักษณะเนื้อแป้งที่สามารถปั้นได้แบบนี้นะคะ ก็ปั้นไม่ต้องกดให้แน่นมากนะคะ ปั้นให้มีรูปทรงกลมค่ะ ปั้นต่อจนหมดเลยนะคะ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันปาล์มให้ร้อนนะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ หรือว่าค่อนไปทางอ่อนนะคะ จากนั้นก็นำขนมของเราลงไปทอดเลยค่ะ เมนูนี้นะคะจะทำให้คุณลืมเฟรนช์ฟรายไปเลยนะคะ ข้างนอกเขาจะกรอบนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีความนุ่มของมันฝรั่งอยู่นะคะ มันกลับนะคะให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเหลืองเป็นจุดๆนะคะ คนๆเรื่อยๆนะคะ วิธีสังเกตก็คือดูที่สีของขนมนะคะว่ามีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองออกส้มๆนะคะ ตัวขนมจะมีความกรอบนอกนะคะ แต่ว่าข้างในก็ยังจะมีความเป็นมันฝรั่งอยู่นะคะ ก็จะมีความนุ่มๆนะคะ ก็ระวังจะไหม้นะคะ ให้ใช้แนะนำให้ใช้ไฟอ่อนไปทางกลางนะคะ นี่พอได้แล้วก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ อาจจะต้องทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างในจะมีความร้อนระอุมากกว่าเวลากินอาจจะพองลิ้นได้ค่ะ
แป้งน้ำตาลหวาน ผสมเข้ากันเป็นขนม ต้มนึ่งอบหรือทอดออกมาอร่อยเกินคาด ขนมไทยขนมหวานอร่อยล้ำทุกครั้งรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงขนมไทยในใจ ปั้นเป็นขนมตามใจ เติมไส้ตามชอบได้เลย มะพร้าวข้าวเหนียวนมสุขทุกคำที่ได้กิน
รับประทานคู่กับมายองเนสหรือว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ สวัสดีค่ะ